สวัสดีครับ มาเจอกันในภาคบ่ายนะครับ วันนี้มาช้านิดนึงนะครับ มาช้าแต่มานะ นะครับพอดี เจ้าหน้าที่ติดธุระนิดนึงครับ ก็เลย มาขึ้นไลฟ์สายนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ก็ มาเร็วมาช้าคงไม่ต่างกันนะครับ ตลาดไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ ไม่ประมาณว่าอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องคุย นะครับ เรื่องของเรื่องคือเรียบร้อย โรงเรียนเซ็ตอย่างนี้ถือว่า อย่างนี้ถือว่าสออาการไม่ค่อยดีกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดู Pre-Open เท่าไหร่ นะครับ ก็ยังไม่สามารถจะยืนหนึ่ง ถ้าจะเอาตัวเลขกลมๆก็หนึ่งสามเก้าศูนย์นั่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาตัวเลขย่อยๆก็คือหนึ่งสามแปดแปด นะน่าจะใช่หนึ่งสามแปดแปด นะครับ หนึ่งสามแปดเจ็ดจุดแปดเจ็ดก็คือหนึ่งสามแปดแปดนะครับ คือเส้นนี้ เส้นในแยงเนี้ยหนึ่งสามแปดแปดนะครับฉะนั้นหลุดมาแล้ว ก็คงต้องใช้คำกล่าวที่เราเคยกล่าวไว้นะครับ มันเหมือนกันเป็นเหมือนการเล่นสไลเดอร์ลงมานะครับ เหมือนการเล่นสไลเดอร์นะครับ มีคลื่นระหว่างทางเล็กน้อย คือมีน้ำโต้ขึ้นมาบ้างนะครับ เปิดสไลเดอร์ ทีนี้สไลเดอร์เหมือนตรงนี้จะเริ่มพังนะครับ นะฉะนั้นถ้าหลุดจากสไลเดอร์ไปเนี่ย มันก็จะเจ็บตัวง่ายขึ้นหน่อย ไม่ใช่เกิดเจ็บตัวง่ายขึ้นหน่อยมันจะเกิดอาการเจ็บตัวขึ้นมาได้ก็คือ มันไม่ใช่เจ็บตัวง่ายครับคือสไลเดอร์มันหลุดเนี่ยนะครับเวลามันพังเนี่ยนะครับมันจะเจ็บตัวก็คือ มันจะลงได้แรงอ่ะมันอาจจะลงแรงลงลึกลงยาวลงซึมกันเรียกว่าจะเจ็บตัว กันได้สบายๆนะครับ <laughs> นะฉะนั้นก็อย่างที่กล่าวนะครับว่าถ้ามันมามุกนี้แล้วมามุมนี้แล้ว ตรวจสอบสัญญาณแล้วถ้าจะ rebound ช่วงบ่ายมีคือต่อให้ rebound อะไรก็ตามนะครับหนึ่งสามเก้าศูนย์ก็ได้ตัวเลขกลมๆนะครับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ไม่เท่าไหร่นะครับมันจะมี หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสามเก้าศูนย์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งสี่ศูนย์ห้านะครับมันก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บวกลบอยู่ดีนะครับไม่ต้องเอาถึงต่อให้ผ่านหนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับหรือต่อให้กลับขึ้นไปยืนบนเส้นนี้นะครับต่อให้กลับขึ้นไปยืนบนเส้นนี้ตรงนี้มัน มันเริ่มจะมีนัยสำคัญของการก่อตัวที่อยากจะกดดันให้ลงลึกได้นะครับมันเหมือนมันไม่อยากจะขึ้น พยายามแล้วเหมือนกันนะครับหลายวันที่ผ่านมาตรงนี้พยายามเหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงนี้ มีมีวันหนึ่งแซมเข้ามา วันนี้กลับขึ้นมาก็อยากจะกลับขึ้นไปอยู่ให้ได้แต่มันไม่ไหววันนี้พยายามจะดันแต่ดันไม่ไหวก็ลงมาต่ำวันนี้ยืนก็ยืนไม่ไหวก็เลยหลุดนะครับฉะนั้น ตรงนี้มันก็เลยส่อสัญญาณถึงการอ่อนแรงก็บอกก็ที่เคยกล่าวครับตรงเนี้ยก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยมันไม่ค่อยมี volume เข้ามาการที่จะเป็น support ในอนาคตเนี่ยคือตรงเนี้ย ถ้าจะหวังว่าตรงนี้จะเป็น support ในอนาคตได้ตรงนี้มันต้องมีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเยอะไว้ก่อนนะครับ มันจะได้มันจะได้กลายว่าเป็นการหลุดหลอกอย่างที่เคยกล่าวครับถ้าตรงนี้มันจะหลุดหลอก นะครับใช้กระบวนท่าอะไรแบบหลุดหลอกมาเอาของคือทำให้หลุดแนวรับคือการทำให้หลุดแนวรับเนี่ยมันจะต้อง คือเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนถ้าคนอยากได้ของเนี่ยอยากได้หุ้นเพิ่มมันต้องทำให้หลุดแนวรับรายย่อยจะได้ขายคือหลุดแนวรับหลุดแนว cut loss เนี่ยนะคนที่มีอยู่ก็จะได้ขาย cut loss ออกมาได้ขายออกของออกได้ขายหนี ดังนั้นพอขายหนีปั๊บเนี่ยแล้วมันยืนยืนแถวๆเนี้ย volume ต้องเยอะ นะ volume ต้องเยอะแล้วดันกลับขึ้นมาปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นการหลุดหลอกหลอกมาเอาของ นะครับนะแล้วดันกลับขึ้นไปปั๊บอ่าแล้วนั้นดันไปปั๊บเนี่ยเวลากลับลงมาใหม่เนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่าก้อนนี้เวลาดันกลับลงมา เนี่ยเวลาเวลา pull back ลงมาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าก้อนนี้ นะแต่เนี่ยมันต่ำกว่านะพอมันต่ำกว่าปั๊บแปลว่าก็อย่างที่เคยกล่าวไว้ล่วงหน้ากล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าตรงนี้มันไม่มีนัยสำคัญ ของการที่จะเป็นแนวรับในอนาคตอย่างมากมันก็แค่เป็นแนวเด้งทางเทคนิคธรรมดาธรรมดา นะครับนะในขาลงนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องใช้คำพูดที่บอกว่าคงต้องเฝ้ารอกันต่อไป ว่าเธอจะเดินทางไปถึงไหน นะครับ นะครับอ่อนตัวตรงนี้นี่เรียกว่ายิ่งอ่อนตัวยิ่งอ่อนใจนะครับ เนี่ยแถวๆนี้นี่อาจจะทำให้อ่อนตัวยิ่งอ่อนใจฉะนั้น โอกาสของการทำนิวโลเริ่มมีนะครับคือมันมีอยู่แล้วล่ะเพราะเราไม่ได้ใส่ตรงนี้ไว้ให้ นะครับไม่ได้ใส่ตรงนี้ไว้ให้ ต่อให้จะมีมาเด้งเด้งแถวนี้บ้างก็ตามต่อให้มีมาเด้งแถวนี้บ้างต่อไปเนี่ยถ้าเด้งแถวเนี้ยมันก็แค่เด้งเพื่อลง นะครับนะยังอาจจะเด้งเพื่อลงบางทีอาจจะบอกว่าเฮ้ยอาจจะดักหวัง double bottom ได้ไหมล่ะพี่เจนเนี่ยนะ เดี๋ยวมันอาจจะมีลงมาถึงแถวนี้แล้วมันเด้งขึ้นมาเป็น double bottom ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ นะแต่เด้งกับเด้งเนี่ยเวลาเมื่อเราลงมาถึงแถวนี้นะลงมา low เดิมนะหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หนึ่งสามหกอะไรก็ตามเนี่ย นะครับเวลาเด้งมันก็เด้งมาชนเส้นเนี้ยนะครับเด้งมาชนในเส้นเนี้ย มันก็ทำให้กรอบการเล่นก็แคบเหมือนเดิมณตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าถ้าเราตีตรงนี้ใส่เข้ามาอ่ะ นะครับภาพเดิมของเราบูตภาพเดิมของเรา เวลาจะวางกลยุทธ์เราใช้ภาพเดิมที่เราเอามาวางกลยุทธ์แหละเพราะเราเพราะเรา maintain ในภาพเดิมเรายืนยันในภาพเดิมมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะอย่างเงี้ยมันเป็นภาพที่เราใช้อยู่ต่อเนื่อง มันจะเหลือเส้นนี้เส้นเดียว อย่างนั้นเหลือเส้นนี้เส้นเดียวคือมันต่ำกว่าแล้วนะ เห็นไหมเนี่ยเส้นนี้เส้นเดียวพอมันต่ำกว่าปั๊บเนี่ย เราจะเล่นกลยุทธ์เราก็มาดูว่าถ้าจะเล่นเด้งได้แค่ไหนอ่ามันจะอยู่ตรงนี้จุดเด้งสมมติจุดเด้งอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าแต่จุดที่จะขึ้นไปมันก็เจอเส้นนี้เห็นไหม แล้วมันก็จะเจอตรงนี้อีก เนี่ยแถวๆนี้นะฮะมันจะทำให้บอกเฮ้ยถ้าจะเด้งจากตรงนี้ไปเนี่ยมันแคบมาก นะแล้วมันก็ใกล้เส้น เอ็ม เอ ด้วย พอใกล้เส้น เอ็ม เอ ด้วยโดยปกติของการ มาแตะเส้น เอ็ม เอ แล้วไม่ผ่านแล้วไหลลงมาต่อเนื่องแบบนี้มันจะฉีกหนีเส้น เอ็ม เอ ไปไกลๆโดยโดยธรรมชาติหรือว่าโดยนิสัย นะครับดังนั้นฉะนั้นการจะเล่น rebound บอกว่าจะเป็น double bottom ได้แค่ไหนเนี่ยก็เรียกว่าช่องช่องมันแคบมันทำให้เก็งกำไรลำบาก เก็งกำไรยากๆรอให้มันวิ่งห่างเส้นแบบนี้ดีกว่าไหมอย่างเงี้ยห่างๆหน่อย นะครับเนี่ยห่างๆหน่อยแล้วค่อยกลับไปหานะครับ ดังนั้นลงถึงไหนก็ คาดว่าโอกาส new low ค่อนข้างมีนะครับทีนี้จะ new low ถึงไหนบางทีก็บอกว่าอยากตี new low ถึงไหนลองดูแล้วกัน เอาแบบนี้ได้ไหม เอาไม่เอาเอาตรงนี้เอาตรงรอบล่าสุดที่เด้งขึ้นมาเอาอย่างเงี้ย นะจริงๆบอกว่ามันจำเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นะเพราะมันจะอยู่ใกล้ระดับเดียวกันเห็นไหมระดับระดับของเส้นเนี้ยแนวตั้งของเส้นเนี้ย มันจะอยู่ใกล้เส้นสีขาวเห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดต้องไม่อยากตีว่าจุดไหนจุดไหนแน่ ก็ไม่ต้องตีครับ ใช้เส้นนี้เป็นแนวต้านได้เลยนะครับที่เคยบอกแล้ว เอส เอ็ม เอ ทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ได้อย่างดีนะครับ เอส เอ็ม เอ จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านได้อย่างดีและบอกทิศทางไปในตัว พอเป็นแนวต้านปั๊บเนี่ยแนวต้านเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นแนวโน้มอะไรเนี่ยมันจะบอกไปในตัวเลยฉะนั้นเวลาอ่านมันจะอ่านง่ายขึ้นง่ายสุดไม่ต้องไปไม่ต้องไปหาตรงนี้ด้วย นะครับถ้าไปตีเส้นแบบนี้บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเส้นแบบนี้มันเป็นระยะอะไรเวลาเราตีเส้นแนวโน้มต่างๆเนี่ย มันไม่ตอบถ้าตีเส้นอย่างเดียวเนี่ยบางคนก็ไม่เชี่ยวชาญพอก็ไม่สามารถจะบอกว่าไอ้เส้นเนี้ย มันเป็นแนวโน้มอะไร เส้นเนี้ยเป็นแนวโน้มอะไรเส้นเนี้ยเป็นแนวโน้มอะไรแต่ใช้เส้นเนี่ยมันบอกได้เลยว่าเป็นเป็นแนวต้านมันเป็นแนวโน้มขาลงมันเป็นแนวโน้มของมันเป็นแนวโน้มระยะไหนมันบอกได้เลยนะครับเพราะเส้นมันก็บอกละเส้นมันก็บอกจำนวนวันของมันอยู่แล้วมันก็บอกระยะเวลาของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องง่ายๆที่ไม่ซับซ้อนมากนักนะครับไม่ซับซ้อนมากนัก แล้วจะเล่นตัวไหนล่ะ ก็ไม่มีตัวเล่น <laughs> มันก็อาจจะยังพอมีแต่หลายๆท่านก็ เดี๋ยวไหนๆก็ดูดูดู top ดู top ห้าซะหน่อย top สิบซะหน่อยก็ได้ นะครับอ่าอย่างเมื่อเช้าขายเยอะๆบาทห้าสิบตังค์เลยเนี่ย บี ดี เอม เอส จริงๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมขายเยอะ เดี๋ยวบางทีมีอะไรหรือเปล่าทำไมลงมาแรงอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันต้องระวังตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเห็นไหมฮะเส้นแบบเนี้ย มันก็ไม่สงสัยหรอกมันพร้อมจะมันพร้อมจะโดนหมีตบได้เสมอหมีเพิ่งเกิดพอหมีเริ่มมีแรงปั๊บมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปถามนะครับว่าโรงพยาบาลดีหรือไม่ดี นะครับบางทีหลายโรงพยาบาลก็ไม่ดีหรอกบางโรงพยาบาลอาจจะดีก็ได้นะครับดูตัวต่อไปตัวที่สอง นี่คือ most active นะไล่ดูคอมเซเว่นนะครับไม่แปลกใจหรอก มันมาจากสัญญาณตรงนี้ทั้งนั้นมันบอกก่อนไม่ทั้งนั้นแหละนะครับเพียงแต่เราไม่เห็นเราไม่รู้เราลืมดูหรือเราไม่ได้ใส่เส้นแบบนี้เข้าไปนะครับ เจมา นะมันก็เป็นสัญญาณนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะพยายามจะฟื้นแล้วนะครับหมีหมีพยายามหลับกระทิงพยายามจะมาขวิดแต่สุดท้ายแล้วมันขวิดได้ไม่ไกลมันก็ปกติอยู่แล้วเส้นแบบนี้ นะครับ บี บี แอล โอ้ บี บี แอล ลงเยอะเหรอเมื่อเช้า บี บี แอล ก็ ถ้าเอาเส้นสองร้อยออกไปนี่ก็ถือว่าพวกนี้มันเป็น dead cross หมดนะครับ สิบตัดยี่สิบห้า นะครับหรือว่าห้าตัดสิบ สิบตัดยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตัดเจ็ดสิบห้าเนี่ย dead cross สอง dead cross สองชั้นเลย นะครับเพียงแต่สองร้อยมันยังไม่เหนือถ้าเกิดยี่ถ้าเกิดเจ็ดสิบห้ามาตัดสองร้อยด้วยเรียบร้อยเลยนะครับ มันก็เป็นอย่างเงี้ย เจ เอ็ม ที เจ มาและ เจ เอ็ม ที อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงมันก็เป็นเป็นเรื่องของภาวะเนี่ยพยายามแล้วกัน เจ มา เจ เอ็ม ที เนี่ยสัญญาณเดียวกัน นะครับ เนี่ยพยายามจะงัดแล้วนะครับพยายามพยายามกระทิงพยายามจะมา มามาปลุกนิดๆแล้วนะครับจะมาฆ่าหมีแล้วแต่บังเอิญหมีมันแข็งแรงกว่า ก็เลยไหลลงซะนะครับ ซี พี โอ จริงๆแล้ว ซี พี โอ นี่น่าจะเป็นหมีมาตั้งนานแล้วนะ นะครับ นะครับจริงๆ ซี พี โอ เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ย เคยกล่าวไว้พร้อมกับ ซี พี เอฟ ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับเนี่ยพยายามจะงัดเหมือนกันนะครับ แต่เส้นของเขายัง ยังไม่สามารถจะผ่านได้อันนี้ก็ต้องระวังอยู่เหมือนกัน ซี พี เอฟ นะอย่างเงี้ยมันก็พอมาพอๆกันนะ พื้นฐานดีนะครับพวกนี้อ่าถ้าเกิดเป็นว่าก็เกิดเป็นบอกว่าพื้นฐานดีแต่มันยังไม่ใช่ ไม่ใช่เวลาที่จะซื้อหรือเปล่านะครับมันก็เลยลักษณะของแรงซื้อมันไม่มีนะครับ อ่านี่หกตัวแล้วนะ อ่ะปตทเออเดี๋ยวดูหน่อยดิน้ำมันอ้าวปตทบวกอ่าอย่างเงี้ยถามว่าโอเคไหมก็ยังคงไม่มีสัญญาณของการขึ้นอย่างชัดเจนแต่เขาอาจจะไม่ลงก็ได้ อย่างอย่างปตทเนี่ยนะครับตรงเนี้ย สามสิบสองจุดห้า ถ้าต่ำกว่าเลิกเลยทีนี้ปตท สามสิบสองจุดห้า ถ้าใครดูปริมาณการซื้อขายก็ลองไปหาว่านัยสำคัญจะหลุดไหม นะครับลองไปดูก้อนนี้เหมือนกับเซตนะครับเวลาเราวิเคราะห์ตรงนี้นะ area เนี้ย area ที่มันทำให้เด้งรอบนี้ได้ นะครับ เนี่ยระดับมันเท่ากันเห็นไหมดังนั้นต้องไปดูก้อนนี้ นะครับปริมาณการซื้อขายอยู่เท่าไหร่ไปดูแล้วกันนะครับแล้วตรงนี้ นะครับ มันน้อยกว่าไหมถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้มันเยอะเนี่ยนะครับตรงนี้มันเยอะๆมีนัยสำคัญ นะครับลองไปนับโอ้โหจะนับหุ้นหลายวันเลยนะถ้าจะนับหุ้นนับหลายวันเลยนะมันก็จะเหนื่อยหน่อยเหมือนกันแหละนะครับแต่เอาเป็นว่าไม่ต้องไปนับหรอกนะครับสัญญาณของแนวโน้มมันยังไม่บ่งชี้การที่จะขึ้นเรียกว่าไซด์เวย์อยู่เห็นไหม เอาแค่เส้นนี่กำลังพัวพันมั่วๆกันอยู่อย่างเงี้ยยังไม่ชัดนะครับฉะนั้นถ้ายังไม่ชัดถ้าเกิดต่ำกว่าสามสิบสองลงไปเลยนี่คือ เนี่ยไม่ต้องสามสิบสองนี่วันนี้โลเท่าไหร่ สามสิบสองจุดห้า area สามสิบสองจุดห้าเนี่ยถ้ามันยืน สามสิบสองจุดห้า ไม่ได้คาดว่าสามสิบสองก็คงเอาไม่อยู่ นะครับแล้วตรงนี้มันจะ มามาให้ชัดในระยะต่อไปอีกทีหนึ่ง นะครับมันจะมาให้ชัดอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ บี บี แอล แล้วดู K-Bank บ้าง อ๋อ บี บี แอล K-Bank K-Bank ยังทรงๆอยู่เหมือนกันนะครับยังทรงๆอยู่เหมือนกันยังไม่ลงยังไม่ลง นะครับแต่อย่างที่เคยกล่าวไว้บ่อยนะครับ K-Bank โครงสร้างหลักเขายังไม่ได้ขึ้นชัดเจนนะฮะ อย่างมัวๆอาจจะอาจจะแปลงๆออกข้างๆอีกสักระยะหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดยืนร้อยสามสิบไม่ได้จริงๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับ K-Bank จะกลับมาดีได้จะมองข้างบนจะมองร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบได้ ต้องยืนหนึ่งสามห้า หนึ่งสามหกต้องผ่านหนึ่งสามห้า หนึ่งสามหกไปให้ได้ นะครับ เจ เอ็ม ที ซี พี อาร์ นะครับ K-Bank แล้วอ่ะอีกสักตัวหนึ่งอ่ะสผ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะมันเริ่มจะไม่ค่อยสวยตรงเนี้ยเริ่มที่จะมี dead cross ขั้นที่หนึ่งมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ค่อยสวยตรงเนี้ยสผนี่ ตรงนี้คือ new low หรือยังอย่างเงี้ย นะครับถ้ายืนตรงนี้ไม่ได้ double top อาจจะทำงานเห็นไหมครับตามขั้นเราจะดูปั๊บเราดูสัญญาณก่อนสัญญาณแนวโน้มระยะสั้นว่ายังไงแล้วถ้าเกิดสัญญาณแนวโน้มระยะสั้นดอกบอกไม่ดีถ้าจะฝืนนะมันบอกไม่ดีแต่เกิดจะฝืน นะก็ต้องดูกันเป็นขั้นๆอย่างเงี้ยถ้าหลุดจากพื้นที่นี้ลงไป นะครับก็เรียบร้อยเหมือนกันก็จะลงต่อนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถ้าต่ำกว่าก็ถือว่าไม่สวยนะครับสผ นะครับเนี่ยนะครับอ่าอีกสักตัวนึงอีกสักตัวนึง เค ที บี Top สิบ โอ้โหอย่างเงี้ย นะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมสัญญาณมันเริ่มเตือนนะครับมันเตือนมันเตือนพอสัญญาณเริ่มเตือนปั๊บเราลองหาทางหนีรอไว้ นะครับถ้ามันจะยังดีอยู่ต้องไม่ต่ำกว่าตรงนี้ นะครับต้องไม่ต่ำกว่าตรงนี้เห็นไหมครับอ่าทีนี้มันก็มีระยะสำคัญหลายๆที่ด้วยอ่ะให้เข้าไป เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ต้องไม่หลุดอ่าและเริ่มแล้วเริ่มหลุด พอเริ่มหลุดแปลว่าก็ต้องระวังตัวแล้วล่ะแสดงว่าตรงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าจะผ่านจะผ่านสิบเก้านี่ก็คงเหนื่อยเหมือนกันนะครับหรือจะผ่านสิบเก้าห้านี่ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นมันจะไม่ใช่แนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นตีเทนนี้เข้ามาแทน เราก็ต้องมาหาตรงนี้ โอกาสจะลงไปข้างล่างเด้งเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่าเด้งมาไม่เจอแอเรียเนี้ย ดังนั้นโดยทั้งหมดทั้งมวลเวลาเราไล่หุ้นไล่หุ้นแต่ละตัวแล้วเนี่ยมันก็ดูแล้วมันมีแต่ทางระวังมากกว่าทางขึ้นถ้ามันขึ้นได้มันก็ขึ้นแบบเหนื่อยนะครับมันจะอาจจะเหนื่อยนิดนึง มันจะทำให้เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยแหละนะครับดังนั้นก็เลยบอกว่า ตอนนี้ ก็ยังเข้าสู่โหมดของการที่จะรอลงลึกๆได้อยู่นะครับและอาจจะมีลงแรงๆสักวันสองวันก็ได้ด้วยนะครับ การลบ ห้าหกจุดนี่ถือว่าเล็กมากนะครับลบสิบ ยี่สิบก็ถือว่าธรรมดานะครับ อาจจะมีสักวันหนึ่งลบยี่สิบขึ้นไปถึงสามสิบ point อะไรเงี้ยนั่นแหละนะครับแรงๆแบบนั้นแหละมีได้มีได้ นะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับเนี่ย สมมติว่าวันนี้ลบสักสิบกว่า point นะครับ ไม่ต้องลบสิบ point หรอกเดี๋ยวหนึ่งสามแปดศูนย์วันพรุ่งนี้ลบอีกสักสิบ point ก็หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ท่านนี่หลุดหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ปั๊บนี่อาจจะมาอีกสามสิบ point เลยก็ได้นะครับเปี้ยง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 เลย ก็ไม่รู้หวังประเทศไทยให้เป็นอย่างไรแต่ SET Index มันไม่ได้ไปทางนั้นเนี่ยนะครับมองว่าโครงการดิจิตอลมันอาจจะกระตุ้นกระตุ้นได้จริงหรือเปล่าตามจริงแล้วถ้ามันกระตุ้นได้จริงเนี่ย นะครับถ้ามันกระตุ้นได้จริงเนี่ยวันนี้ มันควรจะต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว วันศุกร์อะนะครับ ตอนแรกก็ใส่โมเดลหรอกว่าใครได้อะไรยังไงเออดูแล้วดีเออดูแล้วดีดูดีแต่พอบอกพอพอพอบอกว่ามีคำกล่าวของที่มาของเงินเท่านั้นแหละครับเปรี้ยงซ้ายลงมาเลย ไอตอนที่กำลังประกาศว่าได้ทุกคนนี้ได้คนนี้ได้เงื่อนไขแบบนี้ได้ใช้จ่ายอะไรได้นู่นนี่นั่นได้พอบอกที่มาของเงินปั๊บมาเป็นแท่งนี้เลย แท่งซ้ายเลยวันศุกร์นะครับซ้ายอย่างเดียวลงมาเลย วันนี้ก็เลยต้อง ปล่อยไหลตามใจนะครับ นะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีคนอย่างที่ผมกล่าวมีคนรอใส่โมเดลไว้อยู่แล้วอะโมเดลอะเขาทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับโมเดลตัวเลขอะเขาจะใส่ว่า ใช้จ่ายเท่าไหร่คาดหวัง จี ดี พี เท่าไหร่ใครได้เท่าไหร่คนมีเท่าไหร่ใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างรัฐบาลคืนเท่าไหร่มันหมายถึงว่าฐานของประเทศไทยเลยนะอันนี้มันหมายถึงว่าสูตรเนี้ยทำไว้เพื่อประเทศไทยเลยว่า จี ดี พี จะโตไหม นะครับ จี ดี พี โตไหมมันเกี่ยวอะไรคือเวลาต่างชาติจะมาลงทุนในประเทศไทยเขาต้องมองดูการเติบโตของประเทศนั้นๆนะครับถ้า จี ดี พี ประเทศนั้นมันทำอะไรก็ได้แล้วมันไม่โตเขาก็ไม่เขาไม่ไม่คุ้มอ่ะง่ายๆอาจจะ ลงแต่ลงไม่เยอะแต่มันไม่คุ้มหรืออาจจะไม่ลงเลยดีกว่ารอให้แนวโน้มมันมีโอกาสที่จะโตดีกว่า จี ดี พี มันโตได้ต่อเนื่องนะครับมันก็โอเคอย่างที่บอกว่า ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่เงิน digital wallet เข้าไปเขาใส่โมเดลออกมาแล้วมันไม่ขึ้นหรือเปล่ามันเลยถูกเทขายออกมา จริงๆเราไม่ต้องถามคนในประเทศนะครับถ้าเอาเป็นกลาง เราอย่ามาถามนักวิชาการเราเองเลย นะครับมันก็ bias กันได้ไม่รู้ใครอยู่ข้างใครอ่ะนะครับเราอย่ามาถาม นักวิเคราะห์ของเรากันเองเลยนะครับนู่นนะครับต้องไปถามกองกลางเราไปถามกรรมการโลกนู่นนะครับเราไปถามแบงก์ชาติเอ้ยเราไปถาม ไอ เอ็ม เอฟ ดูเราไปถาม World Bank ดูนะครับลองไปถาม เงินกองทุนไอ้พวกไอ้กองทุนต่างประเทศไอ้พวกไอ้ hedge fund พวกอะไรพวกที่มัน มันอะไรที่มันชอบลงทุนแต่ละประเทศเคลื่อนย้ายเงินไปมาลองไปถามก็ดูว่าเป็นไงสูตรเนี้ย สูตรของ Digital Wallet เนี่ยน่าสนใจไหมเงี้ยจะทำให้ จี ดี พี โต ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้จริงไหมเนี่ย เขาอาจจะตอบได้ดีกว่าที่เรามานั่งมโนกันเอง <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้ให้ร้ายใครนะอันนี้อันนี้ว่าว่าเราควรจะต้องหาคนเป็นกลางมาตอบคำถามให้หน่อยว่ามีความเห็นอย่างไร นะครับ แต่เราไม่รู้เราก็อ่านไปตามเราก็อ่านไปตามแนวโน้มของตลาดว่าตลาดมันตอบรับหรือไม่ตอบรับยังไงเราก็อ่านแนวโน้มออกไปแล้วกันนะครับ นะครับฉะนั้นร้ายๆก็คือ อาจจะเนี่ยนะครับ Channel สองนะครับลงมาวิ่ง Channel สอง นะครับถ้าจะดีๆเลยจะกลับมาดีก็ขอให้หนึ่งหกอ่าหนึ่งสี่หกศูนย์ก่อน นะครับถ้าคุณทำหนึ่งสี่หกศูนย์ได้ก่อนโอเคเราถึงจะมองว่าคุณมีแววดีนะครับหรือผ่านร่องน้ำที่ผมบอกเมื่อเช้าไปเลยนะครับหนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งห้าสองศูนย์เนี่ยร่องน้ำเนี้ย ถ้าคุณผ่านร่องน้ำนี้ไปได้ก็โอเคนะครับทุกอย่างก็อาจจะสงบเข้าสู่ภาวะปกติมองในทางดีได้เนี่ยร่องน้ำเนี่ยผ่านให้ได้ถ้าตราบใดก็ตามยังไม่ผ่านร่องน้ำนี้ได้ก็ระวังนะครับข้างล่างนะครับก้นมหาสมุทรยังรออยู่นะครับ ประมาณนี้ <laughs> พูดไปพูดมาขู่อีกแล้ว แล้วบ่ายนี้เอาตัวไหนดีเนี่ย มีตัวเล่นไหม อ๋อเมื่อเช้าเห็นพูดพื้นพื้นฐานอยู่ตัวหนึ่งอ่า ตัวนี้ก็แข็งตัวนี้ก็แข็งอยู่นะครับบางจาก เหมือนน่าจะมีอะไรดีๆนะครับยังแข็งอยู่ได้นะครับ เห็นมีตัวตัวหนึ่งไม่เคยดูซะนานนะครับเริ่มจะขยับขยับ อาร์ บี เอฟ อ่าตัวนี้ก็จับตาดูไว้ก็น่าจะมี นะครับน่าจะมีน่าจะมีได้อยู่อะไรพวกนี้พวกฟู้ด นะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่ อาร์ บี เอฟ ก็ลองดูจังหวะ อาร์ บี เอฟ นี่ก็ ร้ายๆหน่อยก็อย่าให้ต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับบางจากคือเมื่อเช้าบอกไว้ สามสิบเก้า ใช่ไหมครับอย่าต่ำกว่า นะครับเมื่อเช้าให้ตัวไหนไปดูนะอ๋อตัวอะไรก็ไม่รู้ ซีซั่น อย่างนี้ก็อย่าให้ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด แล้วกันนะครับ หนึ่งสามเจ็ดนะถ้าสัญญาณนี้ยังอยู่นะครับ มันจะอาจจะมีอย่างเงี้ยนะครับมันในในพวกของสัญญาณกระทิงเนี่ยมันเราจะมีแกว่งขึ้นแกว่งลงเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ต่ำเอาร้ายๆสุดก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามห้าก็ได้แต่ผมเอาแค่หนึ่งสามเจ็ดพอ นะครับถ้าไม่หลุดหนึ่งสามเจ็ดถือว่ายังโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับหรือแม้แต่ตัวนี้ เออบ่ายนี้หน้าห่อตัวนี้นะ ห่อตัวนี้ดีกว่าสมาร์ท เหมือนมันจะมีอะไรสักอย่างไม่ยอมลง volume สม่ำเสมอด้วยนะครับช่วงหลังๆเนี่ย ช่วงที่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาในภาวะกระทิงเนี่ยดู volume นะครับ volume สม่ำเสมอดี นะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับเห็นไหม volume สม่ำเสมอมากนะครับฉะนั้นตัวนี้หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เก้าสิบเก้า เก้าแปดหรือว่ายืนอยู่บนเส้นสีเขียวสีแดงในแถวเนี้ยถือว่าได้ นะครับ เป้าหมายคือ อาจจะได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับขายตรงไหนเนี่ยนะครับไปขายไป U shape เลย นะครับ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามห้าแถวนั้นนะครับ หลายสุดอย่าให้ต่ำกว่าเก้าสิบห้าตังค์ดีกว่าง่ายๆแล้วกัน นะครับถ้าไม่หลุดเก้าสิบห้าตังค์เสียก่อนจะมีโอกาสลุ้นนะครับตัวนี้ เออตัวนี้หน้าห่อยังห่อได้อยู่ยังหน้าห่ออยู่นะครับห่อเรื่อยๆห่อเรื่อยๆ นะครับบางทีมันแกว่งแล้วทำให้เราแบบลังเลเห็นไหม แดงเงี้ยเหมือนจะลงเหมือนไม่ไหวแล้วเนี่ยขึ้นมาเหมือนจะไม่ไหวแล้วทิ้งซ้ายเนี่ยแต่เอาสัญญาณเป็นหลักไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ หรือทางหนีก็คือ ต่ำกว่าเก้าสิบห้าไม่เอาไว้นะครับหลุดเก้าสิบห้าไปไม่เล่นแสดงว่าเราผิดนะครับมีความเสี่ยงอยู่ประมาณหกตังค์ นะครับ นะฮะตัวนี้คือก็ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่ นะครับอ้าวตลาดเปิดแล้วทำไมเปิดเร็วจังอะเปิดแล้วเหรอ นะครับ เห็นมีตัวไหนอีกตัวนะ เมื่อเช้าดู ที่ยังพอจับตาดูได้อันนี้ก็ยังนะครับอันนี้มันยังอยู่ในลักษณะของ sideway อ่ะคือจริงๆมันมี volume แปลกๆเข้ามานะครับเห็นมันวิ่งผ่านหน้าจอแล้ว volume แปลกๆมาดูแล้ว volume มันค่อนข้างดีแต่ลักษณะของมันยัง มันยังไม่ออกจากอู่นะครับมันยัง sideway อยู่นะครับแต่ก็จับตาดูไว้ได้นะครับจับตาดูไว้ได้นะเพราะเวลาพวกนี้มันเป็นหุ้นที่ต่ำๆไงนะครับถ้าเกิดสัญญาณมันผ่านขึ้นไปจริงๆอ่ะมีมันมีช่องว่างให้วิ่งค่อนข้างเยอะ นะครับแบบเนี้ยแล้วยืนเท่าไหร่ ยืน เจ็ดจุดสอง ก็ได้เรา เจ็ดจุดหนึ่งห้า เจ็ดจุดสอง ถ้าผ่านได้เนี่ยถือว่าข้างบนน่ะโล่งเลย ไม่โล่งหรอกคือมันมันมีระยะทางที่วิ่งไปค่อนข้างไกลที่จะไปทดสอบแนวต้านต่อไป นะครับอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่นะครับ เห็นเห็นเมื่อเช้ามันแปลกๆดี นี่ก็มี volume เข้ามาแปลกๆดีเหมือนกันนะครับแต่ตรงเนี้ยโครงสร้างแบบเนี้ยมันต้อง มันต้องวัดกันที่ตรงนี้มากกว่านะครับยืนตรงนี้ให้ได้มั่นคงนะ ยืนตรงนี้ให้ได้ตลอดรอดฝั่งนะ นะครับ ตรงนี้มันคือราคาเท่าไหร่ สองหนึ่งสองนะครับสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสี่นะครับประมาณนี้ หรือว่าถ้ายืนสองสองศูนย์ได้เนี่ยถ้ายืนสองสองศูนย์ได้เนี่ยมันก็มีข้างบนให้ว่าง นะครับเรียกว่าว่างประมาณไหนเอาง่ายๆว่าคร่าวๆนะแบบนี้เขาเรียกว่าคร่าวๆมองแบบคร่าวๆถ้ามันยืนสองสองศูนย์ได้เนี่ยมันก็ไปข้างบนนะครับ เนี่ยไฮเดิมได้เลย สองจุดหก สองจุดเจ็ด ฉะนั้นมันก็ยังพอเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับตรงนี้ยังไม่ยืน นะครับมันยังไม่ยืนพอมันยังไม่ยืนมันก็ นะขึ้นไปทดสอบแล้ว นะครับ ดูสองหนึ่งสอง สองสองสี่อ่ะสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสี่ นะครับเมื่อเช้าเห็นสองหนึ่งหกด้วยฉะนั้นเอาที่สองหนึ่งสองก็ได้ถ้ายืนได้เนี่ยนะครับมีโอกาสลุ้น นะครับตัวนี้เห็นไม่ไม่ช้าพี่กิตถ้าจำไม่ผิดพี่กิตน่าจะพูดอยู่นะ นะครับถามว่าแย่ไหมมันไม่แย่หรอกนะมันไม่ได้แย่ตอนนี้แต่มันยังไม่ยืนยันว่าจะดีคือมันมันดูแล้วโครงสร้างมันมีลุ้น แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆคือยืนสองหนึ่งสองเลยนะครับหรือยืนสองสองศูนย์ไปเลยด้วย เลขกลมๆยืนสองสองศูนย์เนี่ยมีสามสิบตังค์นะครับยังพอได้อยู่ นะครับยี่สิบสามสิบตังค์สบายๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะตลาดเปิดแล้ว คงไม่มีคำถามอะไรอยู่แล้วล่ะเพราะตอนนี้คำถามคงหมดนะครับคง เก็บคำว่าคงเก็บคำถามไว้ในใจแล้วใช้คำว่ารอ <laughs> ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้ต้องรออีกนานเมื่อไหร่ <laughs> มันไม่มันระยะเวลาถ้าไม่ถึงก็คือเหมือนเหมือนเราไปเติมน้ำมันเครื่องครับ <laughs> ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์อะระยะทางระยะเวลามันอาจจะ ไม่แน่นอนก็ได้แต่ระยะทางถ้ามันมาถึงก่อนก็ต้องเอาก่อนนะครับ ระยะทาง มันบางทีบอกว่าบอกไม่ได้หรอกว่า เมื่อไหร่เราจะถึงข้างล่างเนี่ยไม่แน่นะครับถ้าลงวันละสามสิบ point สี่สิบ point แป๊บเดียวก็ถึงนะ นะครับนะครับแต่ถ้าเกิดมันค่อยๆลงอ่ะมีลงบ้างเด้งบ้างลงบ้างเด้งบ้างมันก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ นะครับอ่าก็แล้วแต่ละกันอะไร เอาเอาระยะทางเป็นหลักว่าจะถึงแนวรับเมื่อไหร่ตรงไหนเวลาไหนก็ตรงนั้นแหละนะครับใช้ใช้ใช้ระยะทางหรือใช้เป้าหมายหรือใช้ strike price เอาเป็นหลัก นะครับเอ๊ะไม่ได้พูดของพี่ถาเดี๋ยวพี่ถางอนอีกเซตห้าสิบ ไม่ยังไม่ยืนแปดเจ็ดศูนย์นี่ยังไงก็ยังมองทางลงไว้ก่อนนะครับเนี่ยนะครับ การต่ำกว่าแปดเจ็ดศูนย์เนี่ย ทางลงย่อมเป็นต่อนะครับ โลเดิมจะรับอยู่ไหม ก็ ถ้าจะรับอยู่ก็คิดว่าจะรับหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะครับนะถ้าคิดว่าคิดว่าโลเดิมมันคือ bottom นะครับ จะรับหรือเปล่าถ้าดูสัญญาณแล้วอยากรับไหมอย่างเงี้ยคือเรารู้ว่าเป็น low เดิมเป็นจุด rebound ได้นะครับแต่สัญญาณหลักถามว่า rebound ได้มากน้อยแค่ไหนลงมาถึงแนวรับแล้วอยากจะรับไหมก็ดูสัญญาณมันอยากให้รับไหม คือสัญญาณแบบเนี้ยเราอยากจะรับไหมแค่นั้นแหละง่ายๆนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรมากนะครับตลาดเปิดแล้วคอมเมนต์หุ้นมากไปเดี๋ยวเข้าข่าย นะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะครับวันนี้ ก็อยากจะให้ยืนเหมือนอยากจะให้กลับไปยืนเหมือนกันนะ อยากให้กลับไปยืนบนเส้นนี้ให้ได้เหมือนกันนะเผื่อจะมีลุ้นสั้นๆบวกๆได้บ้างนะครับหรืออยากจะลุ้นดีๆได้เลยเนี่ยนะก็นู่นเลยครับหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์น่ะ รวบไปเลยรวบไปเลยรวบหนึ่งสี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดไปเลยไปหนึ่งสี่หนึ่งแต่มันก็ยังเจอหนึ่งสี่สามศูนย์อีก นะครับมันก็เหนื่อยเหมือนกันแหละนะครับ หรือเอาตัวนี้เป็นหลักก็ได้เนี่ยนะครับ เนี่ยเอาเส้นสีขาวก็ได้นะครับภาวะในในปกติแล้วภาพของกระทิงไอ้ภาพของกระทิงหรือหมีเนี่ยนะครับเราจะใช้เส้นสีขาวเป็นตัว run trend คือเส้นยี่สิบห้าในในเครื่องในเครื่องมือนี้นะ ในเครื่องมือห้าเส้นนี้นะจะใช้ตัวสีขาว นั้นตัวสีขาววันนี้มันอยู่ที่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเห็นไหม นั่นก็คือหนึ่งสี่สองศูนย์นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ ถ้ามันยังไม่ ภาพนี้มันยังไม่ถูกลบไปมันก็ซึมลงมันซึมลงได้ครับไม่จำเป็นต้องลงแรงๆก็ได้ค่อยๆซึมลงไหลลงไหลลงเงี้ย นะครับไหลลงก็เรียกว่า อ่อนตัวจนอ่อนใจคือประมาณนั้นอ่ะมันค่อยๆซึมค่อยๆซึมค่อยๆซึมอ่ะนะครับอ่อนตัวจนอ่อนอ่อนตัวจนอ่อนใจเลยแหละนะครับ อ่ะวันนี้ฝากไว้ที่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ